อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่ายให้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโอนไปให้นะครับทวงเงินกูกลางกลางรายการเลยอ่ะบัตรเครดิตกูค้างอยู่สองพันนะทวงกูแล้วอายมากเลยอ่ะ
กรรชัยหรือจะสู้จ่ายมาก่อนนี่มันรายการสดอะเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างช็อตนี้กำลังจัดรายการอยู่ดีๆมีสายโทรเข้ามาทวงค่าบัตรพี่หน่วงออกสื่อกันเลยทำเอาครูกะปิลั่นว่าผมอายมากตามมาติดๆด้วยโมเมนต์บอลแพ้นักเรียนพากันเม้นแซวคาบ้านเล่นซะครูกะปิเขินไม่ไหวหลงประเด็นเล่าข่าวกันเลยทีเดียว
ไอ้ศูนย์สามไม่ต้องส่งนะส่งปุ๊บบล็อกเลยนะมึงอดดูแล้วนะรู้ว่าคาบ้านมันก็ส่งอยู่นั่นมันเรื่องแม่ตั๊กไม่ใช่เรื่องแมนยู
หรือจังหวะนี้ก็บอกเลยว่าจะรั่วมากสายโฟนอินฝากข้อความถึงไอ้หนุ่มจนกรรชัยที่นั่งอยู่ร้อนๆหนาวๆก่อนจะทิ้งท้ายว่าไอ้หนุ่มลูกยายแป้น
ลุงยายแป้นไอ้หนุ่มลูกยายแป้นว่ะ
งานนี้มีขำน้ำตาเล็ดใดๆคือชอบเสียงหัวเราะของพี่หนุ่มที่สุดขำได้สะใจมาก
<laughs> ผมชอบท่านมากเลยนะเนี่ย
แต่ละมื้อแต่ละเดย์ที่ต้องเจอนับได้ว่าเรื่องราวไม่ซ้ำแต่พ่อก็รับมือได้หมดอย่างช็อตตะล่อมหลวงพี่ปีนเสาก็เอาสะท้านเสียเหลี่ยมเลย
อ่าฟังเพลงได้ดูหนังได้
ใช่
หนังโป๊ก็มี
อ่า
อ่า
ก่อนจะมาถูกแขกรับเชิญแกงกลับบ้างเป็นใครก็ต้องงงชื่อเลยตัวอยู่ลำปางเป็นคนล้างแผลต้องฟังวนสามรอบหามาจนถึงทุกวันนี้
ชื่อเลย
ชื่อเลยแต่อยู่ลำปาง
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนอะไร
เป็นคนมาทำแผล
เป็นคนจังหวัดอะไร
อ๋อ เป็นคนลำปาง
เรียกได้ว่าทำถึงครบรสทุกเทปไม่แปลกใจที่จะครองเรตติ้งอันดับหนึ่งของประเทศแถมพี่หนุ่มก็ยังขยันแกงตัวเองไม่พักนี่ก็อีกหนึ่งกลุ่มบอกใครขำตกนรกนะแต่พ่อเล่นขำกิ้งก่อนเพื่อนเลย
คนหัวเราะกัน ผมผมขอให้ตกนรกสิบแปดเก้าสิบแปดภพ
หรือจะเป็นจังหวะนี้ที่มีคนคอมเมนต์บอกขอเปลี่ยนพิธีกรคนอื่นบ้างได้ไหมพี่หนุ่มก็ลั่นเลยว่ารายการตูครับจะมาเปลี่ยนได้ยังไงถ้าไม่อยากดูก็เปลี่ยนไปช่องอื่นสิรำคาญ
อยากให้เปลี่ยนพิธีกรบ้างฮ่าฮ่าให้คนอื่นได้ลองทำบ้างรายการกูครับ รายการกูครับจะมาเปลี่ยนอะไรครับ
จะมีพิธีกรสักกี่คนบนโลกที่กล้าพูดอย่างนี้แถมพอเป็นพี่หนุ่มพูดแล้วก็ยังดูน่ารักเกินต้านซีนสวมวิกมาจัดรายการก็เหมือนได้ดูหอแต๋วแตกเลยจริงๆ เป็นทุกอย่างแม้กระทั่งเต้าสี่ขาหลังแขกรับเชิญมาคืนดีกันกลางรายการไอเราก็ฟังมาหลายชั่วโมงจนพี่หนุ่มบอกเอาเวลาตั้งแต่เที่ยงครึ่งคืนมาเดี๋ยวนี้อาหารหมาต้องเข้าแล้วมีกินให้ดูซะด้วยช็อต feel มาก
เอาเวลาของกูตั้งแต่เที่ยงคืนมา
เอางี้ดิ เอาเอาเอาอย่างเงี้ย
เอาเวลาของกูตั้งแต่เที่ยงครึ่งคืนมาไปพร้อมใจกันนะฮะแล้วไปหาอาหารหมากินกันพร้อมกันนะฮะ
เท่านั้นไม่พอพี่หนุ่มยังโชว์ลีลาเต้นเพลงข่าวช่องสามให้ดูเต็มเต็มตาอย่างกับบอยแบนด์ ถึงขนาดว่าแขกรับเชิญขอร้องให้จัดรายการเทปพิเศษเสาร์อาทิตย์กันเลย แต่งานนี้พี่หน่วงขอบายยกมือไหว้สวยๆขอพักบ้างเถอะจ้า
เทปพิเศษค่ะ
ไม่รู้จักค่ะ
เทปพิเศษก็ไม่ไม่ไหวพี่ขอพักสักวันเถอะนะ ขอร้องไม่ไหวแล้ว
ฟังแล้วก็เอ็นดูพี่หนุ่มเสียจริง ทำงานหนักทุ่มเทกับรายการมากๆ เป็นพิธีกรที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมได้เยอะสุดๆไปเลยค่ะ